โอ
เดี๋ยวครับ
้
เอาไอเคมาให้ถังครับน้ำมันเครื่องด้วย
โหสภาพ สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเทอร์นะครับโอ้ห่างหายจากการลงคลิปช่องนี้ไปนานนะครับ พอดีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเจ๊งนะฮะ ก็เลย ไม่ได้ลงช่องนี้เลยนะครับไม่ได้ลงช่องใหญ่เลย โอ้สภาพนะครับอันนี้ก็มาลงสระเก่านะสระ20 ปีนะครับมิเตอร์เลน นี่ วันแรกก็อันนี้ก็เมื่อวานนี่ก็มีตัวช่วยมาแล้ว โกเบนะฮะ น็อตบักน็อต โอ้ไปดูสภาพเลย สายลุยสายลุย มอมแมมเชียว นี่ก็เป็นบ่อเลนนะครับ บ่อเลน ก็ขุดไว้ใหญ่อยู่นะครับลึกกระสุดบูม นะฮะ โอ้เลนทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เลนเยอะมากนะครับ ทอยสามทอดนะฮะลึก สระ20 ปีนะครับขุดตั้งแต่เจ้าของเขายัง เป็นเด็กอยู่เลย ก็ผมมาลงได้หลายวันแล้วนะครับเมื่อวานเจ้าโกเบเพิ่งมานะครับยังไม่ได้ลงงาน มาช่วยนะ เพราะว่าด้านนอกนี่เริ่มที่จะฝนตกนะครับ สวนทุเรียน ต้นนี้นี่ดกแต่เกะกะเจ้าของให้เอาไว้ สภาพข้างนอกนะฮะ นู่นนะครับสระ ดูดง่ายไหมดูดขึ้นง่ายไหมเครื่องนี้ ดูดง่ายไหม
ครับ
ดูดขึ้นง่ายไหม
ง่ายครับ
ไม่ต้องกรองน้ำเลยใช่ไหม
กอกนี่รอกอกน้ำนะ เพราะมันขาดน็อตขับไปซื้อสามทางมา
อ๋อ
มาแยกมันกรอกน้ำมันง่ายหน่อย
แต่มันเป็นโขงไอ้ดูดเลนใช่ไหม ดูดง่ายกว่าเครื่องใหญ่อะดูดขยะขึ้นหมดเลย
ดูดง่ายกว่าครับ
นะ
อันนั้นเมื่อกี้มันแห้งแล้วนะอันนั้นมันก็ น้ำหน่อยเดียว
จะลงทุนไปซื้อเครื่องมาใหม่
ลงทุนเลยเนาะมันก็ต้องลงทุนนั่นแหละดูดไม่ไหวตายเหนื่อย
จะลงทุนไปซื้อเครื่องมา
เอาเครื่องนั่นมันก็เหนื่อยพวกผมอีก
เออ
เมื่อคืนลุกมาดูดไอ้สาม
เครื่องใหญ่ก็ไม่รู้ขึ้นหรือไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ถ้าใช้เครื่องใหญ่อยู่อะ
แต่เครื่องนั้นไม่ได้หรอกผมว่า พอเจอเล่นหน่อย
เครื่องนั้นมันแพ้ขยะแพ้น้ำไอ้แพ้เลนอะ มันต้องน้ำใสๆเครื่องนั้นอะ
มา ดูดแค่น้ำท่วม
อืม
อะไรไปดูดบ่อปลาเราเล่น
ใช่
ไอเลนมันต้องเหมือนไอตัวขุดบ่อแบบนี้มันต้องอันดูดเลนเนาะ
ไม่ต้องโค้งแบบว่าตัวดูดมันต้องเป็นแบบพวกดูดเลนอะ
ไอ้นี่เหมือนกัน